คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด หรือ กธจ เป็นคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กธจ มีอยู่ในทุกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร และผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน โดยมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีอำนาจหน้าที่ในการสอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จากผลการปฏิบัติงานของกธจ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ในภาพรวม พบว่า กธจ ทั้ง 76 คณะ ได้มีการประชุมเพื่อติดตามสอดส่อง การปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี รวมทั้งสิ้น 232 ครั้ง เป็นการประชุมในพื้นที่จังหวัดจำนวน 45 ครั้ง และประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมจำนวน 187 ครั้ง สำหรับการสอดส่องของกธจ พบว่า กธจ ได้สอดส่องแผนงานโครงการ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด แผนงานโครงการของส่วนราชการในจังหวัด แผนงานโครงการอื่นๆ เช่น อปท รัฐวิสาหกิจ และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด หรือเรื่องร้องเรียนรวมจำนวนทั้งสิ้น 1,815 เรื่อง มีโครงการที่ไม่เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีจำนวน 581 เรื่อง โดยกธจ มีมติเป็นข้อเสนอแนะจำนวน 888 ข้อ ซึ่งจังหวัดได้รับข้อเสนอแนะไปดำเนินการแล้วจำนวน 269 ข้อ สำหรับข้อเสนอแนะที่เหลืออยู่ระหว่างการดำเนินการของจังหวัด และหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งนี้ เรื่องที่กธจ สอดส่องและมีข้อเสนอแนะ เช่น ปัญหาร้องเรียน กรณีถนนสาธารณะชำรุด สายแยกเสม็ดหนองบอน และสายบ้านไทรตะแบก จังหวัดบุรีรัมย์ พบว่าสภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ สัญจรไปมาไม่สะดวก และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ซึ่งกธจ บุรีรัมย์ได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการปรับปรุงถนนสายดังกล่าว โดยนำเครื่องจักรกลปรับปรุงผิวทาง ให้ประชาชนสัญจรไปมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้ว โครงการแก้มลิงพร้อมประตูระบายน้ำหนองคึกฤทธิ์ หมู่ที่ 3 บ้านเปือยหัวดง ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ พบว่าโครงการดังกล่าว ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ โดยสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้จำนวนมาก ดินที่ขุดขึ้นมาได้ใช้ถมเป็นคันดิน แต่เนื่องจากคันดินมีความสูง ทำให้ประชาชนเข้าพื้นที่เกษตรกรรมไม่สะดวก จึงขอให้นำดินที่ขุดขึ้นมา ถมเป็นถนนเชื่อมเข้าสู่พื้นที่นาด้วย กธจ.จึงได้มีมติแจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการแก้ไขคันดินที่สูง โดยปรับเกลี่ยดินเป็นทางลาด ให้ประชาชนสัญจรเข้าพื้นที่เกษตรกรรม ได้สะดวกเรียบร้อยแล้ว โครงการสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต สายบ้านหนองโน บ้านส้มโฮง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พบว่าการสร้างถนนดังกล่าวบางช่วง มีถนนของโครงการอื่นมาทับซ้อน มีพื้นถนนเดิมเป็นถนนคอนกรีตบางส่วน ซึ่งในแบบรูปรายการระบุจะดำเนินการรื้อออก และมีการทำถนนลาดยางแอสฟัลติกใหม่ ที่ดำเนินการสร้างในช่วงเดือนธันวาคม 2563 ซึ่งกธจ.มหาสารคาม ได้แจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการควบคุมให้เป็นไปตามแบบรูปรายการที่กำหนด และซ่อมแซมถนนในแต่ละช่วง ให้มีสภาพใช้งานได้ดี สอดคล้องกับพื้นที่ก่อสร้าง ซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้ดำเนินการแก้ไขให้สามารถใช้สัญจรด้วยแล้ว จากการแก้ไขปัญหาของกธจ.ดังกล่าว ส่งผลต่อสิทธิพึงมีพึงได้ และก่อให้เกิดความผาสุกและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่ อันจะนำมาซึ่งความสงบเรียบร้อยของสังคมส่วนรวม โปร่งใสไร้ทุจริตคือภารกิจกธจ.เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ความมั่นคงสู่ประเทศชาติ